สวัสดีนะครับ แฟนๆ ของ TandBmediaglobal นะครับ วันหยุดยาวๆ แบบนี้นะครับสงกรานต์แบบนี้นะครับ ถ้าไม่ได้ออกไปไหนกันก็ฝากภาพยนตร์เรื่องอาตมาฟ้าผ่าด้วยนะครับ
นี่คือตาลปัตรไพลีพินาศพระจืดนำสิ่งนี้ติดตัวไปด้วย
หลาย ๆ ท่านที่ตอนนี้กำลังเดินทางนะครับกลับต่างจังหวัดนะครับ หรือว่าเดินทางกลับไปภูมิลำเนาหรือกลับไปหาคนที่เรารักนะครับ ก็ขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยนะครับ มีความสุขมากครับ happy มาก ๆ นะครับ ทุกคนครับฝากด้วยนะครับภาพยนตร์เรื่องอาตมาฟ้าผ่าครับ วันนี้ทุกโรงภาพยนตร์ครับออกไปสนุกด้วยกันครับ